ถ้าพูดถึงเพื่อนผมคนนี้เหรอ เราผ่านอะไรกันมาเยอะเลยล่ะ
สวัสดีครับพี่ บอยนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่เข้าด้านในโชว์รูมก่อนดีกว่าครับ
เจอกันวันแรก ผมก็ไม่ค่อยได้พูดหรอก
ดื่มชาอุ่นๆแล้วก็นั่งพักผ่อนก่อนนะครับพี่
บอยพูดซะหมด
วันนี้ผมมี option มานำเสนอครับ พี่ยังไม่ตัดสินใจยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ
ผมก็แค่
ขอบใจ แต่เอาไว้ก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ที่ทำให้ผมเห็นความมีน้ำใจของบอย
พี่มโนเหยียบคันเร่งได้เลยครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง
ได้ได้ได้หนึ่งสองสามดัน
เหยียบเลยพี่เหยียบเลย เรียบร้อยเลยพี่ ผมเนี่ย เรียบร้อยเลย เอาพี่มนู สวัสดีครับ
จนผมเองก็รู้สึกสบายใจที่จะซื้อรถกับเขา
วันนี้ มีรุ่นใหม่เข้ามาครับ พาเดินดูครับพี่
ไม่ต้องเดินดูหรอก เอาคันเนี้ย
สวัสดีครับพี่มนู วันนี้ยังสะดวกเข้ามาเช็คระยะไหมครับ
สามโลห้าโลเอามันหรือมันน้อยๆก็ได้โคกหนึ่งซี่โครงสามขาสองไม่เอากีบ
ได้แล้วครับ
อุ้ยดูแลดีเกินไปไหมเนี่ย
ยิ่งในวันที่เราลำบาก เราจะเห็นว่าใครคือเพื่อนแท้จริงๆนะ
บอยดูสิ เอกสารเรื่องประกันรถมันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ พี่ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี
ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับพี่ พลาดแล้ว เอกสารประกันอนุมัติแล้วนะครับพี่ สวัสดีครับพี่มโน
อ้าวบอยว่าไง
ของฝากครับพี่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ของฝากจากไร่ผมล็อตแรกเดี๋ยวไปกินข้าวที่บ้านพี่ ญาติญาติพี่อ่ะ อยากซื้ออีซูกันหลายคนเลย
ผมใจเลยครับพี่
เพราะความจริงใจของเขาและรถ อีซูซุทุกคันที่ผมใช้ ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลย จนทุกวันนี้ญาติญาติหรือคนรู้จัก ผมก็แนะนำให้ใช้อีซูซุ ทั้งชีวิตผมอ่ะก็ขับแต่รถอีซูซุนะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แต่มีสิ่งหนึ่งไม่เคยเปลี่ยน คือมิตรภาพและความจริงใจที่มีให้กัน
สวัสดีครับพี่
อ้าวบอยว่าไง ตัวจริงอ่ะ สวยกว่าในรูปอีก
ครับพี่
ปัจจุบันคุณมนูมีธุรกิจส่งออกมะพร้าว และเป็นเจ้าของรถอีซูซุอีกหลายคัน และความผูกพันที่จริงใจของบอยและคุณมนู ยังคงเป็นเช่นนี้ตลอดไป อีซูซุขอเป็นเพื่อนที่พร้อมอยู่เคียงข้าง ที่ช่วยสนับสนุนทุกความสำเร็จของคนไทยทุกคน ISUZU Trusted Buddy อีซูซุเคียงข้างคุณ เคียงคู่ไทย